สวัสดี เอฟ ซี Absolute Used Car ทุกท่าน เป็นฤกษ์ดีอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นต้นเดือนของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้รถสัญญาอนุมัติแล้ว หนึ่ง คันนะครับผมนี้นะครับ Mazda สองนะสวยมากผ่อนสบายๆนะฮะ ห้าพัน นิดๆครับ ไม่แพงด้วย วันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับผม แล้วเราก็มาถึงบ้านของลูกค้าแล้วนะครับผมเดินทางจากอำเภอเมืองตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาถึงอำเภอแม่อายตำบลท่าตอนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อำเภอแม่อายตำบลท่าตอนครับผมอ่าข้างหลังก็เป็นวิวดอยครับสวยมากบรรยากาศดีมากเลย วันนี้ฝนไม่ตกด้วยอ่าฟ้าฝนเป็นใจให้ลูกค้ารับรถวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผมไปครับผมสวัสดีครับพี่นุ้ยครับผมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยนะครับอ่าอยู่ที่อำเภอแม่อายนะครับ ผมตำบลท่าตอนนะครับ วันนี้เรามาส่งไกลเลย เพิ่งทำสัญญาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้เอารถมาส่งแล้ว ครับผมวันนี้ก็ผมก็ขอยินดีกับพี่นุ้ยเลยนะครับ วันนี้นะฮะทาง Absolute นะครับก็ขอยินดีตัวที่ว่าลูกค้าสัญญาอนุมัติแล้วก็เอารถมาส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ผมขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจ Absolute นะครับ ขนาดว่าอยู่แม่อายนะครับมันก็ยังออกรถกับ Absolute ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถออกรถกับทางร้านของเราได้ทุกที่นะครับ ว่าอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ ทางเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่บ้านนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่ร้าน หรือว่าไม่ต้องเดินทางมาที่ตัวเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับสุดท้ายนี้ขอฝากพี่หนุ่ยฝากถึงแฟนๆครับ บางทีจะไม่อายนะครับเพื่อนอาจอยากจะออกรถ แต่ว่าผมจะออกที่ไหนก็ขอแนะนำร้าน Absolute ให้ตังพี่น้องตังไม่อายนะฮะไม่ได้รู้จักกันนะครับเนาะ
โอเคค่ะอ่าตังของบริษัทของ Absolute นะคะบริการเยี่ยมแล้วก็เอ่อบริการถึงที่แล้วก็สะดวกสบายทุกอย่างค่ะว่าจำเป็นจะต้องไปที่บริษัทน้องเขามาบริการถึงนี่
ครับ
ในป่าในดอยก็สามารถบริการได้ค่ะ
อ่า ทุกทุกอาชีพนะครับเนาะ
ทุกอาชีพค่ะพี่เขาทำสวนเป็นเกษตรกร
ก็ออกได้
ถ้าก็ออกได้ค่ะบ่จำเป็นต้องมีเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ก็มีขอมีรายได้อะค่ะก็โอเคชัดเจนนะคะ
ครับชัดเจนนะครับเนาะ ครับผมไม่ต้องเป็นพนักงานราชการไม่ต้องเป็นพนักงานเงินเดือนครับ อาชีพเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างนะครับ ออกรถกับเฮาได้หมดเลย ครับผมวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับพี่นุ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับพี่นุ้ยนะฮะ วันนี้เราส่งถึงที่เลยนะครับ
เก็บส้ม
ลูกค้าอยากออกรถกับทาง Absolute นะครับกดเข้าไปคลิกที่เพจของร้านได้เลยนะครับศูนย์เรียนรู้บ้านมือสอง Absolute ยุทธคาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันอีกทีที่ไหนนะฮะโปรดติดตามนะครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ครับผมยังไม่จบนะฮะอ่าอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูสวนส้มของพี่นุ้ยนะฮะข้างหลังสวยมาก
ไปเป็นรายการขายของให้เกียวนะคะ
อ่าส้มกำลังจะสุกแล้วฮะตอนนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังเขียวอยู่ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่า ส้มฮะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้พี่นุ้ยให้เราเอากลับเชียงใหม่ด้วยเดี๋ยวไปดูครับ อันนี้อันนี้ มาทำอะไรครับ
ตัดส้มครับตัดส้ม
มาขโมยส้มเขาหรือเปล่าครับเนี่ย เออเออ เอาตัดดีๆนะครับตัดดีๆนะครับ
ตัดกัน
เอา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 แกนที่มันลายๆอ่ะจะงาม
นะ
อ่านี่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  <laughs> ดูแกนลายๆแบบนี้ เดี๋ยวให้ พี่น้องทางบ้านดูนะครับ ส้มสวยกำลังสวยเลย นี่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 ส้มลายนี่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  อันนี้พนักงานตัดส้มคนใหม่นะครับ ฝากไว้ที่นี่ด้วยนะครับไม่เอากลับแล้วครับ นอกจากส้มแล้วก็มีไก่ดำนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ไก่ดำนะครับ ติดต่อพี่หนุ่ยได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ให้นะครับ